จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐนะจ้ะของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ จ้ะเทิงหวยหุ้นรัสเซีย หวยหุ้นเยอรมัน แล้วก็หวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางหวยหุ้น ของวันที่ สิบสอง สิงหานะจ๊ะเราก็มาเบิ่งผลก่อนเนาะจ้ะของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาจ้ะว่าที่เราให้ไปนี้เราเข้าหุ้นใดแน่เนาะจ้ะ จ้ะวันที่ สิบเอ็ด สิงหาจ้ะเราก็เข้าทั้งสามรัฐเลยเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่ง ของประเทศแรกก่อนเนาะจ้ะของหวยหุ้นรัสเซียเนาะ จากที่เราให้ไปจ้ะเราให้ฟันแปดวิ่งรูดก็ให้เจ็ดกับแปดเนาะจ้ะ ผลที่ออกมานะจ๊ะ บนจ้ะ เจ็ดสี่ห้าจ้ะ ล่างเก้าเก้าเนาะจ้ะ นี่เฮากับเขาบนเนาะเป็นตัว วิ่งเนาะจ้ะก็คือสามตัวบนนี้จ้ะเขาเจ็ดเนาะจ้ะ จ้ะเป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ของรัสเซียนะจ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะก็ดีใจนำเนาะสำหรับผู้ที่ได้เนาะจ้ะ จ้ะเฮากลับไปเบิ่งหุ้นต่อไปเนาะจ้ะผลหุ้น ของเยอรมันเนาะจ้ะ ว่าเข้าตัวใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นผลของหวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ ที่เฮาให้ไปของวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะจ๊ะเฮาก็ให้ฟันซีนะจ๊ะวิ่งรูดก็ให้แปดกับสี่เนาะ ผลที่ออกมานะจ๊ะบนหกศูนย์เก้า ล่างสามแปดจ้ะ เฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเป็นเข้าตัว วิ่งรูดเนาะจ้ะเข้าตัววิ่งรูดแปดเนาะก็ออกสามแปดจ้ะ เป็นได้เนาะจ้ะพากันได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับหวยหุ้นเยอรมันจ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่งผลหวยหุ้นเยอรมันเสร็จแล้วเนาะจ้ะก็ไปเบิ่ง หวยหุ้นอังกฤษต่อเลยเนาะจ้ะ จ้ะนี่ก็เป็นผลนะจ๊ะหวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะจากที่เฮาให้ไปนะจ๊ะเฮาก็ให้ ฟันเจ็ดนะจ๊ะวิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับเจ็ดเนาะ ผลก็คือเฮาเข้าบนเข้าล่างเลยเนาะจนนี้จ้ะทั้งเข้าตัวล่องเจาะนำเนาะไปเบิ่งบนก่อนนะจ๊ะบนออก ศูนย์หนึ่งสี่จ้ะล่างออกหนึ่งศูนย์จ้ะ จ้ะบนเฮาก็เข้าเป็นตัววิ่งรูดนะจ๊ะเข้าวิ่งรูดหนึ่งก็ออกหนึ่งสี่เนาะ แล้วก็มาเข้า เป็นตัวร่องเจาะนะกะหนึ่งสี่ตรงๆเนาะจ้ะสำหรับบนเนาะ ก็แตกกันไปเนาะจ้ะ แล้วก็ล่างเนาะจ้ะออกหนึ่งศูนย์จ้ะก็เข้าตัววิ่งรูดคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับล่างจ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่งผลของหวยหุ้นอังกฤษแล้วเนาะจ้ะ ก็เข้าตัวตรงๆเนาะจ้ะตัวแตกล่องเจาะเลยพากันได้ไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนนะจ้ะ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ได้หวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง หวยหุ้นสามรัฐของวันที่สิบสองสิงหาเนาะจ้ะว่ามีตัวเลขแนวทางให้ตัวใดเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเฮากลับมาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐวันที่สิบสองสิงหาเนาะจ้ะ เฮาก็ให้แนวทาง ของสามประเทศเนาะจ้ะของรัสเซียของหวยหุ้นเยอรมันแล้วก็หวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งของรัฐแรกก่อนเนาะจ้ะของหวยหุ้นรัสเซียเนาะ จ้ะเฮาก็ให้ เด่นสองจ้ะ กับเด่นสาม ไปเบิ่งฟันวิ่งลูดกันเลยเนาะจ้ะก็ให้ฟันสองจ้ะ วิ่งลูดก็ให้ สามกับสอง ก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองกันเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้ะ กลับไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดจ้ะ จ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวนะจ๊ะเฮาก็ใส่แนวทางเล่นไปกลับนำเนาะสำหรับเน้นเจาะสองตัวจ้ะแต่ว่าก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะสำหรับเน้นเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ แต่เฮาก็ใส่แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดเด้อจ้ะตัวนี้ก็เข้าทุกมือเข้าเกือบทุกมือเนาะตามที่ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนนะจ๊ะ เฮาก็ใส่ไปเล่นง่ายเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะ จ้ะก็ไปตามต่อของ หวยหุ้นต่อไปเนาะจ้ะก็เป็นหวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวใดให้เนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของหวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ เราก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะ เราก็ให้เด่นศูนย์จ้ะ วิ่ง กับเด่นหนึ่งนะจ้ะ ก็ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเราก็เบิ่งตัวฟันก่อน ก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดให้หนึ่งกับศูนย์จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเราก็เบิ่งตัวเน้นก่อนเนาะ ตัวเน้นก็ให้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองจ้ะ ตัวรองก็ให้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เจ็ดจ้ะ สำหรับแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเด้อจ้ะเราก็ให้เน้นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะเราก็สิบอกเสมอเนาะสำหรับ หวยหุ้นก็จะเข้ายากแน่จ้ะเน้นเจาะสองตัวก็จะไปเล่นของฟันวิ่งรูดนะจ้ะตัวนี้ก็จะเข้าง่ายกว่าเด้อจ้ะ เข้าเกือบทุกมื้อเนาะ เราก็จะแนะนำตัวนี้นะจ๊ะสำหรับผู้ที่เล่นหวยหุ้นเนาะจ้ะ จ้ะเราก็เบิ่งแนวทาง หวยหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะเราก็ไปตามต่อนะจ๊ะของแนวทาง หวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะว่าเรามี ตัวเลขแนวทางให้ตัวใดเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ จ้ะเราก็มาตามต่อนะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ ว่า เรามีตัวใดให้เนาะจ้ะแนวทางเนาะจ้ะเราก็ไปเบิ่งตัวเด่นก่อนเนาะจ้ะ จ้ะตัวเด่นเราก็ให้ เด่นสี่กับเด่นห้าเนาะจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็เบิ่งฟันก่อนเนาะเราก็ให้ฟันห้าจ้ะ วิ่งรูดก็ให้ห้ากับสี่เนาะ เราก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้ ห้าสองจ้ะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้าจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นรองเนาะจ้ะตัวรองเนาะตัวรองก็ให้ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ แล้วก็สี่หกจ้ะ จ้ะสำหรับแนวทางตัวเน้นนะจ้ะ เน้นเจาะสองตัวเนาะแล้วก็ให้เล่น ไปกลับนำเนาะจ้ะแนวทางไปกลับนำแต่ว่าแต่ละมือนะจ๊ะก็สิบอกเสมอนะจ๊ะสำหรับ ตัวเจาะตัวเน้นสองตัวนะจ๊ะสำหรับหวยหุ้น ก็จะเข้ายากแน่นะจ๊ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ใส่แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดเด้อจ้ะจะเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะก็ลองเอาไปเบิ่งเนาะจ้ะพิจารณาเบิ่งว่าเฮาจะเอาแนวทางตัวใดเนาะจ้ะไปเล่น จ้ะเฮาก็เบิ่ง แนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่สิบสองสิงหากันแล้วเนาะจ้ะเทิงหวยหุ้นรัสเซียหวยหุ้นเยอรมันหวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ มีตัวเลข เด่นตัวเลขเน้นตัวใดถึกอกถึกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดก็เลือกเอาไปพิจารณาอีกทางเลือกหนึ่งได้เนาะจ้ะ ว่าเฮาจะเล่นหนักเล่นเบาตัวใดเนาะ จ้ะเฮาก็เบิ่งแนวทางกันแล้วเนาะท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลนะจ้ะก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าคลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า